I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness.
ป่วยเป็นหวัดนะครับ หนังสือ Smile 6นะครับ หน้า 20 Complete นะครับทำให้สมบูรณ์ the short dialogue นะครับ บทสนทนาสั้นๆ โดยนำเอา 3 คำนี้นะครับนะมาเติมนะครับคือ some medicine นะครับแปลว่ายาบางส่วนบางชนิด rest your leg นะครับ ขาพักผ่อนขานะครับ rest your foot นะครับ พักผ่อนเท้านะครับ นั่นก็คือนะครับผม I have a bad cold แปลว่าฉันเป็นหวัดอย่างหนักนะครับนะคำว่า bad cold I can't go to school ฉันไม่สามารถไปโรงเรียนได้ B ก็เลยแนะนำนะครับ if you take some medicine ถ้าคุณ รับประทานยาเข้าไปบ้างนะครับนะ you can go to school in a few days คุณก็สามารถไปโรงเรียนได้ภายใน 2-3 วันนะครับ a few days I have a twisted ankle นะครับ ฉันข้อเท้าพลิกนะครับ ข้อเท้าแพลงนะครับ I can't walk ฉันไม่สามารถเดินได้ B ก็เลยว่า if you rest your foot ถ้าเกิดคุณพักเท้าหน่อยนะครับนะ you can walk in a week คุณก็สามารถเดินได้ภายในหนึ่งอาทิตย์ My knees it hurt นะครับ หัวเข่าของฉันนั้นได้รับบาดเจ็บ I can't go skateboarding ไม่สามารถไปเล่นสเก็ตบอร์ดได้ B ก็เลยว่า if you rest your leg ถ้าเกิดคุณพักขาหน่อยนะครับนะเพราะ foot เท้า leg ขา you can go skateboarding you can go skateboarding คุณสามารถไปเล่นสเก็ตบอร์ดได้ in a week ภายในหนึ่งอาทิตย์นะครับ แล้วนี่คือคำแปลนะครับนะ ทุกข้อนะครับทั้ง 3 ข้อ Complete with นะครับ ให้นำคำเหล่านี้ลงไปเติมนะครับนะ นั่นก็คือให้นักเรียนดูคำตอบก่อนนะครับนะคำตอบตอบว่าเทนนิส ดังนั้นก็ต้องถามว่า what นะครับนะ What is your favorite sport? อะไรคือกีฬาที่ชื่นชอบของคุณตอบว่าเทนนิส คำตอบบอกว่าแว่นตานะครับ แว่นตาต้องถามว่า what เหมือนเดิมนะครับ อะไร Do you need for skiing คุณต้องการอะไรที่ใช้ในการเล่นสกี ตอบ goggle นะครับ ก็คือแว่นกันลมนะครับ แว่นกันน้ำต่างๆ <coughs> คำว่าแว่นกันน้ำที่นี่คือแว่นอาบ แว่นว่ายน้ำนะครับนะ กันน้ำเข้าตา แล้วก็ตอบว่า ในวันหยุดเสาร์อาทิตย์ ดังนั้นก็ต้องถามด้วย when นะครับ เมื่อไหร่ When you go sailing คุณไปแล่นเรือใบเมื่อไหร่นะครับ at the weekend นะครับ ในวันหยุดเสาร์อาทิตย์ ตอบว่าที่โรงเรียนนะครับ ดังนั้นต้องถามว่าที่ไหนนะครับ Where do you play tennis คุณเล่นเทนนิสที่ไหน ตอบที่โรงเรียน และตอบว่าเพราะว่าถ้าตอบ because เมื่อไหร่ต้องถาม why นะครับนักเรียน ให้นักเรียนมาดูคำตอบก่อนนะ วิธีที่จะเติมคำถามนะครับ WH question เนี่ยนะครับ ให้ดูคำตอบ เพราะว่ามันตื่นเต้น ดังนั้นก็เลยถามว่าคุณชอบเล่นวินเซิร์ฟทำไมนะครับนะ why ทำไม หรือถ้าจะแปลเป็นไทยว่าคุณชอบเล่นวินเซิร์ฟเพราะอะไรก็ได้นะครับนะ แต่คุณครูก็แปลว่าทำไมให้เห็นรากศัพท์นะครับว่า why แปลว่าทำไม โอเคนะครับ Answer the question นะครับ ให้ตอบคำถาม about เกี่ยวกับ yourself ของตัวนักเรียนเองนะครับ What is your favorite sport นะครับ อะไรคือกีฬาที่ชื่นชอบของนักเรียน แล้วแต่นักเรียนจะตอบนะครับนะ คุณครูตอบเป็นตัวอย่างว่า my favorite sport is tennis นะครับ กีฬาที่ชื่นชอบของฉันคือเทนนิส What do you need for it นะครับ คุณต้องการอะไรเพื่อมัน คุณต้องการอะไรเพื่อมัน หมายถึงว่าคุณไปเล่นเทนนิสเนี่ย คุณต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้างนั่นเองนะครับ ความหมาย I need a racket ต้องใช้ไม้ racket นะครับในการตีเทนนิส ไม้ตีเทนนิสเรียกว่า racket นะครับ แต่ถ้าไม้ตีเบสบอลเรียกว่าแบตนะครับนะ แต่ไม้ตีแบตก็ยังเรียกว่า racket นะครับนะแบดมินตัน ต้องการ tennis ball นะครับก็คือลูกเทนนิสนะครับ และก็ trainers นะครับ ไม่ได้แปลว่าโค้ชนะครับนะเทรนเนอร์แต่แปลว่ารองเท้ากีฬานะครับ When do you do it คุณเล่นมันเมื่อไหร่ หรือคุณทำมันเมื่อไหร่นะครับ ก็คือ I play it นะครับ in the evening นะครับ ไม่ต้องตอบว่า I do it นะครับนะ ต้อง I play นะครับ I play it หรือ I play in the evening นะครับ ฉันเล่นในตอนเย็น เป็นต้นนะครับ แล้วแต่นะครับ นักเรียนเล่นตอนเช้าก็ตอบว่า I play in the morning นะครับ I play at night เล่นกลางคืนก็ว่าไปนะครับ จบหน้าที่ 20 ครับ
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.